สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เผลอแป๊บเดียวหลังที่ห้าที่หก ฉาบเสร็จอีกแล้วครับ งานรั้วกำลังดำเนินการวันนี้เท footing พรุ่งนี้ตอหม้อวิ่งคานรั้ว เดี๋ยวก็จะเทเสาก่อแป๊บเดียวก็จะเสร็จอีกแล้ว นั่นหมายความว่า โครงสร้างหลังใหม่ต้องจัดอีกแล้วครับโอ้โห อันดับแรกก็คือต้องขอบคุณทีมงาน ต้องขอบคุณทีมงานที่อยู่ด้วยกัน นะครับจัดอย่างต่อเนื่องงานคืบหน้าอย่างตลอด เราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการจะต้องวางแผนตลอดเพื่อให้ทีมงานเรามีงาน ต่อเนื่องเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะรอโอนอีกนิดนึง นี่แหละครับคือความสนุกความท้าทาย แต่สำหรับท่านเจ้าของโครงการมือใหม่เริ่มต้นหลังแรก บริหารจัดการตรงนี้ให้ดีนะครับ บริหารจัดการเรื่องนี้ให้ดี บ้านเสร็จ อ่าได้ยื่นกู้ได้โอนได้เงินหมุนเวียนต่อยอดหลังที่สอง หลังที่สามต่อไป ใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆอย่าเพิ่งลงพร้อมกันหลายๆหลัง เดี๋ยวจะขาดสภาพคล่อง แล้วก็จะเครียด จะทำให้การทำงานของเราการลงทุนของเราไม่สนุก โอเคไหม ต้องรู้ทุนในกระเป๋าของตัวเอง เพราะเมื่อไรที่เรามีทีมงานที่มีความชำนาญมาร่วมมาเจอกันแล้วนะครับ มาร่วมทีมมาเจอกันแล้วเนี่ย หลังหนึ่งบ้านชั้นเดียวหน้าตาไม่อย่าง Enjoy Home เนี่ยหลังหนึ่งอ่ะ เฉลี่ยประมาณสามเดือน งานแต่ละส่วน เร็วมากๆแล้วแต่ละทีมเขาจะต้องมีงานที่จะรันต่อเนื่องของเขาโดยเฉพาะทีมโครงสร้าง ทีมโครงสร้างเราก็จะได้งานโครงสร้างงานก่อฉาบงานกระเบื้องบางส่วนงานรั้วกำแพง นะครับระบบท่อระบายน้ำรอบบ้าน อ่าประมาณนี้นะ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวโครงสร้างเขาเสร็จปุ๊บทีมหลังคาไม่ใช่ของเขาแล้วอีกทีมหนึ่งมุงหลังคาก็ไม่ใช่ของเขาแล้วงานฝ้างานไฟอีกทีมหนึ่งแล้ว นั่นหมายความว่า ทีมประจำเราทีมโครงสร้างประจำของเราเนี่ย เผลอแป๊บเดียวขึ้นอีกแล้วเผลอแป๊บเดียวขึ้นอีกแล้ว วงเล็บไม่รู้หรือเปล่าว่าเฮียจะได้โอนทันไหม <laughs> จะเป็นภาพอย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันเมื่อคืนนี้ที่อำเภอขามทะเลสอฝนตกนะครับ ทีมงานเราแจ้งมาว่าประมาณเที่ยงคืน ตกหนักพอสมควรแต่ช่วงระยะเวลาไม่นานน้ำนองเหมือนกันนะน้ำนองเหมือนกันนะ อ่าเย็นวันนี้ก็ ท้องฟ้าครึมๆแล้วก็ ฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าร้องมีแนวโน้มว่าอาจจะมีลุ้นคืนนี้ นะครับที่อื่นเป็นยังไงกันบ้างครับ โอเคหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน นี่ไง รอยฝนตกเมื่อคืนนี้ รอยฝนตกเมื่อคืนนี้ หลังคามุง ทยอยมุงตามหลังแต่งานฉาบของเราเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว งานฉาบของทีมงานฉาบของเราเสร็จไปเรียบร้อยแล้วทั้งภายในภายนอกหลังที่ห้าหลังที่หก อย่างรวดเร็ว แล้ววันนี้ก็มีการเท footing รั้ว รั้วกำแพงรอบบ้านนะครับ รั้วของเราสูงเมตรห้าสิบนะครับ โชว์คานล่าง โชว์คานล่างนะคานล่างของเราจะถูกยกขึ้นมา แล้วก็เท footing แล้วก็ตอหม้อแล้วก็ เทคานล่างของรั้วต่อไป footing เราประมาณห้าสิบคูณห้าสิบเซน ดู footing รั้วสิครับยังลึกขนาดนี้ โครงสร้างบ้านไม่ต้องพูดถึงมาตรฐาน อ่าสุดๆแน่นอน ที่เราเห็นอยู่คือ footing ของงานรั้วระยะห่างระหว่างเสา สองเมตรห้าสิบนะครับ เสารั้วของเราสองเมตรห้าสิบ หลังนี้ห้าสิบเจ็ดตารางวา พื้นที่หลังบ้าน กว่าสองเมตรกว่าสองเมตร คาน คานรั้วที่ผมบอก เราจะยกขึ้นมาประมาณนี้นะ แล้วก็จะฝังลงไป จากแนวดินจากแนวเขตลงไปประมาณสิบเซนแล้วมันจะโผล่มาประมาณนี้ จะได้ฉาบโชว์ทาสีโชว์มันจะสวยสวยกว่าการที่คานล่างของเรามุดลงไปใต้ดินทั้งหมดเลยเราจะยกขึ้นมาโชว์ประมาณนี้นะครับ โอเคไหม งานฉาบ หลังบ้านข้างบ้านเนียนๆฉาบก่อนมุงหลังคาอีกนะครับนี่ <laughs> รอไม่ได้รอไม่ไหวแล้ว ห้าสิบคูณห้าสิบเซน ที่หนาประมาณยี่สิบเซนได้โดยเฉลี่ย footing รั้วใช้เหล็กปอกสิบคูณสิบนะครับ ใช้เหล็กปอกสิบคูณสิบ ระยะมัดประมาณสิบห้าเซน อ่าระยะห่างของปอกประมาณสิบห้า เดินมาเนี่ย ระหว่างเสา สองเมตรห้าสิบความสูงของรั้วของเราเมตรห้าสิบ ช่องกำแพงแต่ละช่องครับ สองเมตรห้าสิบ ยาวมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ใส่ท่อใยหินเทตอหม้อ แล้วก็เทคานต่อไป ภายใน ฉาบเรียบร้อย พอฉาบเสร็จฝนตกมาบ่มปูนให้พอดีบ่มผิวบ่มผิว บ่มผิวปูนให้พอดี สองหลังนะครับเราทำงานรั้วสองหลัง หน้างานประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ให้รถแมคโคร ของน้องนัทของทีมงานที่น่ารักของเรามาจัดให้ครึ่งวัน รถแมคโคร กรณีเราจ้างเฉพาะฝีมืออย่างเดียวส่วนใหญ่พวกเครื่องจักรหนักพวกข่าวรถแมคโครอะไรพวกนี้ ก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของโครงการของท่านเจ้าของโครงการ เนี่ย ช่วงนี้หลังคา ขาดตลาดนะครับวางแผนสั่งกันให้ดีนะหรือว่าใครมีร้านประจำก็ไม่ว่ากันแต่บางครั้งถ้าเราไปซื้อแบบไปซื้อแบบฉุกเฉินน่ะ ก็จะอาจได้ได้ราคาที่ค่อนข้างแพงหน่อย จัดไปอีกสองหลัง ตอนนี้งานเราขึ้นทั้งหมดหกหลังแล้วนะ สวัสดีคุณสวัสดีคุณฮุสเซนนะครับในหัวพี่สมเกียรติ ทักทายยามเย็นๆครับ หลุมใหญ่ๆนี้ใครรู้บ้างว่าเป็นหลุมอะไร อยู่บริเวณหน้าเฉลียง อันนี้คือเสาโชว์ตรงเฉลียงหน้าบ้านอันนี้คือเสารั้ว ใกล้ๆกับเสารั้วหน้าบ้านตรงนี้ ใครรู้บ้างครับว่าเป็นหลุมอะไรใหญ่ๆเนี้ย <laughs> นี่ไง สี่นี่ไง เป็น footing ของเสาโรงจอดรถ footing ของเสาโรงจอดรถเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ หลังที่สี่ที่เราเห็นอยู่คืองานฝ้ากำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ปูกระเบื้องห้องน้ำบางส่วน แล้วก็งาน รวม เดี๋ยวเสร็จจากหลังที่หกแล้วนะครับเสร็จจากหลังที่หกแล้ว เสาโรงจอดรถเนี่ย คุณฮุเซนจำได้ใช่ไหม เห็นภาพมาโดยตลอดใช่ไหมครับเดี๋ยวเสร็จจากหลังที่หกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาขึ้นคู่หน้า หลังจากเสร็จหลังที่ หกเรียบร้อยแล้วเราจะมาขึ้นคู่หน้าตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้คือ อ่าหลังคู่หน้า ซึ่ง จะเป็นคู่หน้าคล้ายๆกับฝั่งนี้เลย นี่จะเป็นคู่หน้าคล้ายๆกับฝั่งนี้เลยครับ บริเวณคู่หน้าตรงนี้ เราจะขึ้น อีกสองหลัง นะ เป็นคู่กันกับเฟสแปดทับหนึ่งอันนี้เป็นเฟสเฟสแปดทับสอง คู่นี้ ทีมงานเราทำงานอย่างรวดเร็ว ทางโครงการก็รอ รอโอนอยู่รอเอกสารอยู่นิดหน่อย แต่งานน่ะรอเอกสารไม่ได้งานจะต้องรัน เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องวางแผนให้ดีนะครับท่านเจ้าของโครงการทุกๆท่าน เมื่อเข้าสู่กระบวนการจัดสรรจะมี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายหลายหน่วยงาน ก็จะใช้เวลาพอสมควร แต่สำหรับรายย่อยยังไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรร เราจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานกับบุคคลไม่กี่ฝ่าย แป๊บเดียวเอกสารเสร็จ เราสามารถติดตามประสานงาน นะครับ ขอคำแนะนำจากทีมงานเราได้ในพื้นที่ได้ง่ายกว่ากันเยอะเลยครับบอกกันเลยง่ายกว่ากันเยอะเลย อ่าคุณฮุสเซนได้โอนกี่หลังแล้วครับผม โอนรัวๆหรือยังครับเป็นไงบ้างครับแบ่งปันมาในกลุ่มด้วยนะครับส่งต่อกำลังใจดีๆให้กับทีมงานเราหน่อยนะครับผมใครที่ได้โอนแล้วใครที่ได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองแล้วได้หอบเงินในวันโอนเรียบร้อยแล้วส่งต่อกำลังใจดีๆให้กับทีมงานเราเพื่อเป็นหลักฐานว่าเฮ้ย พี่ผมทำได้แล้วนะครับอ่าน้องพี่ทำได้แล้วนะ อะไรประมาณนั้นทุกทุกคนจะได้มีแรงผลักดันในการเดินทางไปต่อมันเป็นหลักฐานที่เห็นแบบ ซึ่งซึ่งหน้า โดยเฉพาะคนที่เรารู้จักคนที่ก็รู้จักเราติดตามเรานะครับเขาจะได้มีกำลังใจในการเดินทางในการใช้ชีวิตต่อๆไป เมื่อวานนี้ก็จบไปอย่างสวยงามใน Super วี พี คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายดีแบบสัมมนาสด มาเรียนกันที่นี่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนยังไม่ตกนะฝนเพิ่งมาตกตอนกลางคืนเมื่อวันอาทิตย์ทีมงานเราเดินทางแยกย้ายกันหมดแล้ว ทีมงานเราดูงานอย่างมีความสุขอย่างเต็มที่ Super วี พี คอร์สรุ่นที่สามสิบเอ็ดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ปลอดภัยจากฝนนะครับเดินทางมาจากทั่วประเทศไกลสุดก็น่าจะเป็น ลำพูนนะลำพูนแต่เขาทำธุรกิจอยู่มีลูกค้าอยู่เชียงใหม่แต่ตัวอยู่ลำพูน นะครับทีมงานเราแล้วก็ที่สุราษฎร์ ที่สุราษฎร์หรือนครนะ นะครับที่นครที่นคร ทีมงานเราเดินทางมาจากทุกภาคทั่วประเทศ เจอกันที่ Enjoy Home มีพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างดึงดูดมาเจอกัน ขนาดคุณฮุสเซนอยู่ปัตตานีเอ่ออยู่ปัตตานียังมาเจอกันได้เลย <laughs> แสดงว่าต้องมีอะไรดีๆบางสิ่งบางอย่างดึงดูดมาเจอกัน จริงไหมครับนะฮะ เมื่อทีมงานเรามาเจอกันก็ได้ลงมือทำจริงๆนะ ได้ลงมือทำจริงๆได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆได้มีผลลัพธ์อะไรใหม่ๆจริงๆมันเหมือนอีกนิดนึงอีกนิดนึงอะนะครับบางครั้งเรามาเจอสิ่งที่ใช่ เหตุการณ์สถานการณ์สังคมสิ่งแวดล้อม connection ต่างๆข้อมูลที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการมันทำให้เรากล้าที่จะลงมือทำได้ง่ายขึ้น ดังนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองนะ การเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีมากๆและการเรียนรู้จากคนจากทีมงานที่ก็ผ่านด้านนั้นมาแล้ว ยิ่งโคตรง่ายแล้วก็โคตรตรง ก๊อปปี้ต่อยอดให้เป็นเวอร์ชั่นของตัวเราเอง กาดอกจันไว้นะกาดอกจันไว้เขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้ ก๊อปปี้ต่อยอดและให้มันออกมาเป็นเวอร์ชั่นของตัวเราเอง นั่นแหละครับง่ายสุดแล้ว <laughs> บอกเคล็ดลับให้เลยโอเคไหมบ้านสวยไหมครับผม ในไลฟ์ในกล้องบ้านสวยไหมครับเป็นไงบ้างครับโอ้โหเห็นไหมฟ้าแลบฟ้าแลบ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ที่เราจะ ก่อนที่เราจะไลฟ์มีฟ้าร้องมาด้วยดูแล้วแนวโน้มคืนนี้ อาจจะมีฝนโปรยปลายมาเมื่อคืนนี้ไม่มีสัญญาณอะไรบอกนะอยู่ๆตกมาเลย ตอนเช้านี่ น้ำนองบางจุดเหมือนกัน บ้านสวยนะ ไฟสีวอร์มไปเจอกับเสาโชว์ไฟซาลาเปาสาดส่องใส่เชิงชาย นะครับไฟจากภายในบ้านสาดส่องกระทบ พื้น สาดออกมาจากช่องกระจกช่องแสงต่างๆแล้วก็แสงโดยรอบภายนอกนะครับยังเห็นหลังคาอยู่เป็นมิติสวยงามอยู่ ทำให้บ้านดูสวยงามโดดเด่นมากๆลองดูนะลองดูนะ เสาประมาณกี่ต้นนี่ล่ะสิบสามไหม ให้ทายว่ากี่บาทเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ห้าแสนสองหมื่นบาท เสาที่นอนอยู่นี่ห้าแสนสองหมื่นบาท ห้ามมายกเล่นนะของแพงนะ วงเล็บรวมอุปกรณ์ด้วยนะครับไม่ใช่เสาเปล่าๆนะครับรวมอุปกรณ์ด้วยรวมอุปกรณ์ด้วย มีเสาสิบสองเมตรแล้วก็เก้าเมตรนะครับ นี่ บ้านสวยมากๆขอบคุณมากครับ สีที่เราใช้รวมสีขาวด้วยก็จะเป็นสี่สีหนึ่งสองสามสี่ใช่รวมทั้งสีขาวก็จะเป็นสี่สี ใช้สีไม่เยอะนะแต่เราเลือกตำแหน่งวางให้กับมันให้สวยงามลงตัว ตัดบัวตกแต่งผนังด้วยสีขาว ปกติเสาโชว์ สามถึงสี่ ต้นของเราแล้วแต่รูปแบบบ้านแต่ละเฟสจะไม่มีบัว ตกแต่งมาติดอย่างเงี้ย แต่เฟสแปดของเรา ตัดเข้าไปให้สวยงามเป็นเหมือนคล้ายๆกรอบ ทำให้ดูมีมิติเห็นไหมครับ ตรงเสาโชว์เฉลียงหน้าบ้านแล้วก็ตรงประตูกระจกอลูมิเนียมด้านใน อ่ามันจะเป็นกรอบเป็น step เป็น step ไป แล้วไฟถาดภายในห้องรับแขกบอกเลยครับเฟสแปดสวยมากๆ เป็นรูปแบบใหม่ทันสมัย ดูพรีเมียมดูมีมูลค่า <laughs> แต่ราคาโปรโมชั่นนะราคาโปรโมชั่นไม่ถึงไฟที่เราซื้อมาเป็นราคาโปรโมชั่นก็ไม่ได้สูงเวอร์อะไรมากมาย สวยงามแล้วชอบเปิดไฟโชว์ตอนเย็นใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่าบ้านสวย ผ่านหนึ่งรอบก็สวยผ่านสองรอบก็สวยผ่านสามรอบทนไม่ได้แล้วเว้ยเขาขายหมดหรือยังอยากที่จะหาข้อมูลอยากที่จะถามแล้วเพราะอะไร ป้ายก็ไม่มีนะครับนี่ป้ายยังไม่มีนะ <laughs> จะถามป้ายก็ไม่รู้ต้องค้นหาข้อมูลจากออนไลน์แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดตามกันอยู่แล้ว อ่าติดตาม Enjoy Home ติดตามโค้ชเดี่ยวเขาก็จะหาข้อมูลทางออนไลน์ ล่าสุด นะครับ ลูกค้าที่น่ารักใกล้ๆก็มาดูบ้านรอบแรกอ่ามาดูบ้านรอบที่สอง เพราะผ่านไปผ่านมาจนทนไม่ได้แล้ว นะ แล้วได้ลูกค้าคนในพื้นที่ทำธุรกิจในพื้นที่ ที่สนใจบ้านเราพอสมควรเหมือนกันนะครับ นอกจากกลุ่มที่ทำงานประจำ นะครับพนักงานที่รับเงินเดือนแล้วคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในพื้นที่ก็สนใจบ้านของเราดีเหมือนกัน อีกจุดหนึ่งที่อยากที่จะฝากให้กับท่านเจ้าของโครงการเลยคือเมื่อทำเลเราดีแล้ว เวลาเราเลือกทำเลเราก็จะสำรวจตลาดก่อน ทำการวิเคราะห์ทำเลก่อนแล้วตัดสินใจในการเลือกทำเลลงทุน ทำเลเราดีอย่างเงี้ย ติดถนนลาดยาง รถผ่านสัญจรอย่างต่อเนื่อง ต้องมาเปิดไฟโชว์อย่างนี้ครับ เพื่อดึงดูดสายตาเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเขาได้เห็นได้สัมผัส นะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องอยากรู้อยากเห็นเฮ้ยบ้านเขาขายหมดหรือยังราคาเท่าไหร่ยังไงทำไมสวยจัง เวลามีการพูดถึงมีการกล่าวถึงเขาก็นึกได้เลยสหกรณ์โคนมขามทะเลสอด้านซ้ายมือไงโครงการ Enjoy Home อ่ะเขาทำดีนะแน่ ทุกคนก็จะนึกถึงได้ง่ายเพราะเขาเคยผ่านหูผ่านตาเข้ามาแล้ว โอเคนะครับรายละเอียดเล็กน้อยนะครับให้มันไปฝังอยู่ในความทรงจำ อ่าอยู่ในจิตใต้สำนึกของลูกค้าเราด้วย ว่ามีเราอยู่ในพื้นที่ เห็นไหมฟ้าแลบฟ้าแลบ ก่อนจบไลฟ์นี้สั้นๆง่ายๆนะ ให้แบรนด์ของเรา และตัวตนของเรา ติดหูติดตากลุ่มลูกค้า ไปฝังอยู่ในความทรงจำไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกอะไรบางสิ่งบางอย่างของลูกค้าให้ได้ ขามทะเลสอถ้าเขาคิดถึงบ้านอยากที่จะมาซื้อบ้านอยากที่จะแนะนำต่อให้เขาคิดถึง Enjoy Home นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เข้าใจตรงกันสื่อสารเกี่ยวกับแบรนด์ให้ได้ แล้วคุณจะเป็น number one ไม่ว่าจะมีเจ้าไหนมาก็แล้วแต่เรายังคงไปต่อได้ชิวๆห้ามแข่งขันเรื่องราคาเป็นอันขาด โอเคไหม เดี๋ยวน้องบอสมาทักทายกัน อ่าน้องบอสสวัสดีครับโอ้โหรองเท้าสุดยอด
สวัสดีครับ
อ่าน้องบอสสวัสดีครับผมทำคลิปยังวันนี้
ถึงแล้วครับ
ทำแล้วครับโอเค ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับผมผมและน้องบอสขออ่าบ๊ายบายก่อน